Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo.
ใช่เลย เอามาแม่พี่ โอ้
ไล่ ว่าแม่นอัด
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็เทศน์ บัดนี้น้ำเสกใส่เรียบร้อยแล้ว ผู้ใดชื่อดีๆ บอกว่าจะว่าชื่อบ่ดี มันบ่เป็นมงคล มันบ่แม่นตำราเพิ่นบอกไว้ จังซั่นอีหลี ก็ขอให้เชิญ
มา ไม่ใช่ข้องนี่นะ ชื่อดี
ทุกคน
ไปเฮ็ด
หดตัวนี้แล้วก่อน ว่านี่พ่อมัดยังก็เอาผ้าขาวมัดเด้อ พ่อสิว่าดอกอันโตกับเมียกับผัวมาพี้ มาหาพ่อพี้บัดนี้ พ่อมัดแล้วเอาผ้าขาวห่มให้เพิ่น ผ้าเหลืองได้มาว่า
บัว เพิ่น
บ่ได้ บ่ได้ ยังเพิ่นเอาไปให้ผ้าขาวก็พ่อมัด พ่อมัดอัดแล้ว มัดของแล้วมัด พ่อมัดเชือกแล้ว พ่อยังก็เอาผ้าขาวมัดเด้อ นั่น เอา อันนี้พี่น้องเฮา อวยหน้าไปทางดอก ผู้นั่งอยู่ด้านทางนี้ ผู้ประกอบพิธี แม่ดำแม่คำยันนะ หยอดหมดเลย บ่ทันใส่ติแม่นบ่ ใส่สู่ต้นเด้อ ใส่สู่ต้น ใส่มันแล้ว เอาบัดนี้มา พ่อสิทธิ์กับแม่ดำมาหาพ่อพี้บัดนี้ อวยหน้าไปทางพี้ รับขันห้าขึ้น มาพี้ แม่คำกับพ่อสิทธิ์มาพี้ มาหาพ่อพี้ ชิดไปพุ้น ชิดขึ้นทางปลายเลย ชิดเสา ชิดขึ้นทางปลาย จื่อไว้เด้อ ชิดขึ้นทางปลาย เอาต้น เอากกไปหาปลาย ขอให้สมหวัง เอาสาธุ ขอบารมี ขอให้สมหวังซึ่งมีคุณวุฒิคุณธรรม มีเงินมีทองเป็นมหาเศรษฐี มั่งมีเงินล้าน มีบ้านพอปานวัง คือที่หยังก็ให้ได้นี่ เพิ่นเป็น นี่เป็นของให้แล้ว พ่อสิทธิ์มาพี้ พ่อสิทธิ์กับแม่ดำแม่คำมาพี้ คันเฮ็ดเสร็จแล้ว เอาสิทธิ์ไป นั่น นั่น บ้านนี้ก็ใช้ได้ใช้สิน ได้ใช้สินเอามาคล้องไว้เด้อ เอามามัดใส่เสา ดึงไปหาพ่อหาแม่เอาสู่คน หมดแล้ว โตมัดเลยเด้อ โตมัด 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 โตมัดใส่เสา มาพี่ เป็นพ่อสิทธิ์กับแม่ดำ เนี่ยค่ำมาพี่ มาพ่อพี่ วางไว้ วางไว้หั่น มันดำค่ำนี่ พออ่านบอกจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ก็จักสิเอิ้นว่าจั่งใด <laughs> พ่อสิทธิ์มาด้านขวา แม่ค่ำมาด้านพี่ มาทางนี้ละ ยืนขึ้น ยืนขึ้น
ตั้งเป็นหน้าไป
ยืนขึ้น พนมมือ อ้าว อันนี้ได้เวลาแล้วเด้อ ขึ้นไปหาพ่อหาแม่เฮา ถ้าดึงซอย โอ้ย เพิ่นออกก็มาอยู่ทางนี้สิ ไปบ่อยู่ทางพุ่นเนาะ <laughs> ไปทางพุ่นซะ ขออนุญาตเถอะ ขออนุญาตทุกคนไปทางพุ่นซะ ไม่เคยทำพิธีให้มันถูกต้องเนี่ย ยืนจับเลย จับไปทางพุ่นเลย ถ้าไม่ออก ขออนุญาตแม่ทุกคนเด้อ ไปด้านนั้น ไปด้านนั้น ไปด้าน ดึงไป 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 ยาวๆ ไปพุ่น ย้ายสิง ดึงข้อต้นมันไป ดึงไป เอามานี่มันสิเสียเวลา เวลา 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาพอดี เอา มา อย่ามา ไอ้นางนี่เสร็จละ นั่งลง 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 อยู่ทางนี้ ผู้หนึ่งอยู่ซ้าย ผู้หนึ่งอยู่ขวา พอเฮ็ดให้ถืกตำรา เปิดตำราว่าเลย สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ เสาเฮือนนี่มางามดีเกลี้ยงปอดแต่น้อ ออดหลอดเกลี้ยงคือดังทองเหลือง เสาเฮือนนี่มางามดีเกลี้ยงปอด ออดหลอดเกลี้ยงคือดังมรกต มรกตตั้งเป็นถันแถวที ตั้งแต่กี้เจ้าหากอยู่เขาพระสุเมรุราช บัดนี้เขาเอาพญาลังเอามาบดสาดเป็นปูนซีเมนต์ เอารถเข็นเหล็กดีทรายดีมาหล่อ หล่อเจ้าไว้ให้เป็นแก้วเมืองเมือง ว่าแม่นบ่พี่น้องเฮา จุ่มกลุ่มพวกหมูสีนี่บ่ เอาวนกกยาวฮีงาตากนี่บ่ เอาวนสันทนามีมาก เอาวนซากรากหอยทองเงินทองคำนี่ตะน้อ สาธุ เอาบาดนี้มัดดีๆ พอ มัดดีแล้วเอาผ้าขาวมัด บัดพ่อเขาสิยกเจ้าวางลงเลย สิเกลี่ยจักหน่อย บ่เกลี่ยก็บ่เป็นหยังดอก มันเต็มอยู่ดีแล้ว แม่น แม่น มันสิสูง มันสิสูง มัด มัด มัดดี เอาผ้าขาวมัด
ไม้มาค้ำมัน
ที่เกียรล่ะ นั่น โอ้ย มื้อนี้สมัยจะเป็นมงคลคักเด้อ พี่น้องผู้อยู่ทางพุ้น พ่อแม่ผู้ได้ชยันโต ก็ว่านำผมเด้อ ว่าพร้อมกัน เพราะว่าบ้านพุ้นเพิ่นนิมนต์พระครูมาชยันโต ผู้ข้าเพิ่นอนุญาตให้พ่อนี่ล่ะเป็นชยันโตให้ เพราะว่าเพิ่นแบ่งบ่ได้ สองคนนี่ก็บ่พา พระครูเพิ่นเฮ็ดทางพุ้น
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้พร้อมแล้วไป ช่างก็สิพร้อมอยู่แล้วเด้อ เอามานี่ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว พวกผู้ข้าสิยกเสาแหก เสาขวัญเป็น เสาแหกเป็นเสาต้น คันเป็นพ่อบ้านก็เป็นผู้พ่อ เสาขวัญก็เป็นผู้เมีย ตำราว่าจั่งซั้น เพราะฉะนั้นได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วก็เชิญ เชิญ เชิญ เชิญช่างครับ เชิญช่าง วางเลยพ่อ วางเลย อันนั้นเจ้าไปตัวบน เอา หนึ่ง สอง สาม ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยสส ชยมังคะเล อปราชิตตันติเข ปะติปุคคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุตติตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปะทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สาธุ ตั้งดีๆ เด้อ ช่างเด้อ ลูกเด้อ พยายามให้อย่าให้ล้มเด็ดขาดเลย 100 เปอร์เซ็นต์ 1000 เปอร์เซ็นต์ หาแนวมารองไว้ รองมาไว้ อย่าเฝ้าตัดออกเลย ตัดไว้จักคาว่านี่ก็ได้ตัดเลย นั่นจะไปดึงออกหมด ตัดเลย อ้าว มันมาทางพี้บาดนี้ เจ้าของบ้านของเฮือนก็มาทางพี้นำพ่อ เบิ่งตำราแล้ว ตะกี้เฮาเอาแต่ไสไปเสาแหก บาดนี้ไสมันอยู่เสาขวัญ
ฮะ
เอามานี่
อยู่ไสแล้ว
ใช่
<laughs>
ได้จิตกับแม่ข้ามมาแม่หาพ่อแม่ คำดำดำ เออ หดซะ หดทุกคน หดทุกคน เจ้าสิให้มันเที่ยวได้ ให้มันถึกเป็นมงคล ให้มันทำทุกคนดีมาก ปูนทรายต้น ปูนทราย ทรายหยิบใส่ต้นมัน อันละกำ อันละกำ บาดนี้เอามาหยิบใส่ต้น ทรายกับปูน บ่ได้ บ่ได้ เอามาอีก เอามาอีกแล้ว บ่ได้ บ่ได้
หยิบใส่เลยก็ไป
เอาลงต้นนั้น อันละกำ อันละกำ ทั้งปูนทั้งทราย อันละกำ บาดนี้มันเอามาใส่นี่ อันละกำ ปูนนั่นเอง จ้างเขาเอาลงสู่ต้น
โอ้ เดี๋ยวน้ำที่สิมาหด
เอาใส่อันละกำ เอาว่านี่พี่น้องเฮามา รถเด้อ รถเสาเอกเสาโทแล้วก็ว่ารถเสาขวัญบาดนี้ ให้ลูกให้หลานอยู่เย็นเป็นสุข เทพเจ้าเหล่าเทวาได้เป่าเพิ่นมาแล้ว เพิ่นนั่งอยู่เท่เลยนี่ นั่งเบิ่งเฮาอยู่เดี๋ยวนี้ บ่แม่นธรรมดา เพราะว่าได้เชิญเพิ่นมาแล้ว อาราธนาเพิ่นมาแล้ว คันบ่เห็นโตอย่าลบหลู่เพิ่นว่า สิ่งหมู่นี้ เอามาจากทางขวา เอาให้มันทุกคน บ่ได้ฟ้าวดอก ให้หดทุกคน ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ลูกหลานได้เฮ็ดมาค้าขึ้น อย่าได้พบมาหา อย่าพานะให้เฮ็ดได้ถูกต้องตามประเพณีโบราณ เอาแม่ว่าเลยมื้อนี้ มันช้าแน่ก็ขออภัย เอาเรียบร้อยหมดแล้วก็สิเข้าพิธีการ ตามมาเสานั่นพ่อมัดนั่นน่ะ แต่ว่าขาดผ้าเหลืองบ่เป็นหยังดอก เฮาอยู่กับป่าเขาดอก โอ้ย มันบ่แม่นอันนั้น อันแนวมันนั่น มันสิมันบ่ นี่ อันนี้มันแล้ว มันแล้ว หมู่นี่มันแน่นอน อ๋อ นี่พอแล้วเด้อ เอาประนมมือขึ้น ผัวกับเมีย สาธุ สาธุ คำว่าขวัญ ขวัญนี่มีความหมายเหลือขนาด เหนือธรรมชาติแต่งสร้างได้มีไว้ผู้ทุกคน ทุกชีวิตเริ่มต้นมีกระหม่อมจอมหัว ผมร่วมตัววนเวียนขอดบนหอยเป็นวงล้อม เกิดทั้งหอมหัวเจ้า ขวัญเฮาคนที่จนขวัญบ่มีตัวมีตน แต่คนเฮาทุกขันหันหน้าไปเพิ่งขวัญ คำปรารถนาหมดม้วนนั่น ขวัญนั่นแม่นนามธรรม ขวัญสีดำสีเขียวแม่นบ่มีผู้ใดฮู้ ยามดีใจสมสู่สุขสำบายทุกข์ก็ทุกสิ่ง ขวัญนี่เนี่ยครึ่งต่างคนก็ต่างเอิ้นจาเว้าต่างกัน บางคนนั่นก็ยังว่าขวัญหาย หมู่ตายายว่าขวัญเสียต่างกระบวนจาเว้า ซ้อมเบิ่งเขาเขาเอิ้นบังเอิญตกใจง่าย ว่าขวัญหนีทั่วค่ายดีฮ้ายได้แก่ขวัญ สารพัดทุกอย่างล้วนทุกอย่างใจสมัคร แนวที่คนเฮาแพงฮักเอิ้นว่าขวัญทั้งนั้น ผัวเมียกันนอนเคียงข้างหาสตางค์เลี้ยงลูกก่อน ยังเอิ้นว่าเสาแหกเสาขวัญ ตามสำนวนเพิ่นบ่งชี้ ขวัญขวัญนี่ได้เพิ่งพา พี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นก็มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ยกเสาแฮกแล้วผู้ข้าสิยกเสาขวัญ พาลูกพาหลานได้ทำพิธีตามประเพณีโบราณ เอาบาดนี้พ่อใหญ่ ทาบลง เอาบ่อนงัวอีแม่ลายนี่บ่ โอ้ย เสาเฮือนนี่มางามดีเกลี้ยงปอดออดหลอดเกลี้ยงคือดังทองเหลือง เสาเฮือนนี่มางามดีเกลี้ยงปอดออดหลอดเกลี้ยงคือดังมรกต มรกตตั้งเป็นถันแถวที ตั้งแต่กี้เจ้าอยู่เขาพระสุเมรุราช บัดนี้เขาเอาเจ้ามาบดสาดเป็นปูนซีเมนต์ เอารถเข็นเหล็กดีทรายดีมารอ ยอเจ้าไว้ให้เป็นแก้วมิ่งเมืองตัว แม่นบ่ แม่นให้แน่ เอาบ่อนงัวอีแม่ลายนี่บ่ เอาบ่อนปลายเขาย่องนี่บ่ ยับไปอีกได้ไหมล่ะ เอาบ่อนก้องเข้ากำ เอาบ่อนกำเข้ากระผม เอาบ่อนซุ่มบ่อนเย็นนี่เถอะเนาะ สาธุ ชัยโย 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 จังซั่นนี่แม่ ผาบแพ้ข้าศึกศัตรู มันบ่แม่นธรรมดา มัดบาดนี้ บาดนี้ผู้ว่าได้ก็ว่านำผมเด้อ แม่ออกแม่ตนก็ได้ ลูกเต้า ทางเขาดี มัดนี่เป็นผ้าขาวผ้าเหลือง มื้อนี้เป็นวันจันทร์ ผ้าเหลืองกับผ้าขาวน้อยๆ ก็ได้ บ่เป็นหยัง บ่ได้มาก็เป็นผ้าขาวสะอาดบริสุทธิ์แล้ว ไม้ก็ไม้เดื่อเกี้ยง วันจันทร์เป็นไม้มงคล พ่อเขียนไว้ให้แต่หลายมื้อแล้ว <laughs> เอามานี่ เตรียมตัวเด้อ อย่าให้ผิดให้พลาด ช่างทั้งหลายก็เตรียมตัว ได้เวลาพอดี พอดี 3 โมงเช้า 39 นาฬิกา วันเสาร์ขวัญ อ้าว ชัยโย ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน พ่อใหญ่ดังเอากระดาษใส่ไป กระดาษอันเขียนให้ ใส่ เอาใส่ ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตบัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ หมดกระบวนแล้ว สมควรสิเลี้ยวทั่วพี่น้องเอ้ย เฮามาโฮมกันอนุโมทนาให้ลูกหลานได้เป็นมงคลมื้อนี้ ทั้งเราทั้งหลาย ชัยโยให้เป็นมงคลให้ลูกให้หลาน แพ้ภัยข้าศึกศัตรู หนึ่ง สอง สาม ชัยโย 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 โย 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 สา เรียบร้อย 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 สาธุ เป็นมงคล <laughs> โอ้ แม่ก็บ่ฟังก็ได้